สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ก็กำลังเดินทางกลับระนองนะฮะ ก็วันนี้ทำคลิปนะครับเกี่ยวกับอัตราสิ้นเปลืองนะครับ ก็เมื่อตอนขาไปลงระนองกรุงเทพนะผมใช้น้ำมันเบนซิน 95 ไปแล้วนะครับ วันนี้ขากลับนะลองใช้แก๊สโซฮอล์นะครับ จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจลองนะครับ เพราะว่า หาเติมเบนซินไม่ได้นะโซนกรุงเทพนะครับ ช่วงตอนจากระนองมาถึงกรุงเทพเนี่ยเป็นน้ำมันในถังเนี่ยเป็นเบนซิน 95 เพียวนะฮะ แล้วก็พอมาถึงกรุงเทพเนี่ยผมก็หาเบนซินเติมไม่ได้นะก็เลยต้องเติมแก๊สโซฮอล์มา1ถังนะครับใช้อยู่ในกรุงเทพก็เกือบหมดนะครับเกือบหมด ก็ หลังจากนั้นนะเมื่อเช้านะครับก่อนออกจากกรุงเทพนะก็เติมอยู่แถวๆประมาณพระราม2นะแถวๆเขาเรียกตรงนั้นน่าจะเลยพันท้ายมาหน่อยนึงนะครับ มหาชัยอะไรประมาณนี้นะครับก็แวะเติม นะครับก็ เจอแต่ปั๊มที่มีแก๊สโซฮอล์นะก็เลยเติมแก๊สโซฮอล์95 มาก็มาทำอัตราสิ้นเปลืองนะเพราะว่าไหนๆก็เป็นแก๊สโซฮอล์95 ในถังอยู่แล้ว นะครับ ก็มาทำเปรียบเทียบให้เพื่อนๆที่สนใจนะอยากรู้นะว่ารถใครที่ใช้รถ Soluna อยู่อยากรู้ว่า เอา Soluna นะเดินทางไกลเติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์95นะได้อัตราสิ้นเปลืองประมาณเท่าไหร่แล้วก็ การบริโภคนะคิดเป็นบาทต่อกิโลเมตรประมาณกี่บาทนะจะได้คำนวณกันถูกนะ นี่นะครับนี่ตอนนี้ผมอยู่บายพาสหัวหินชะอำนะฮะ เนี่ยมองไปก็จะเจอแต่ปั๊มที่มีแต่แก๊สโซฮอล์95นะ ไม่ค่อยมีปั๊มไหนที่มีเบนซินเพียวขายนะครับ ตอนนี้ขับมาแล้วนะฮะ160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ น้ำมันลงไปแล้ว1ขีดนะฮะ ลงไปแล้ว1ขีด จะเห็นว่าพวงมาลัยเอียงๆนะผมทำช่วงล่างมาใหม่ยกชุดนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปแยกแล้วกันว่าไปกรุงเทพรอบนี้ผมทำอะไรเกี่ยวกับรถบ้างนะเยอะมากนะหลายอย่างมากโดนไปเป็นหมื่นนะครับโดนไปหลายอย่างนะทำไปหลายอย่างทั้ง ทำสวยนะแล้วก็ บำรุงนะครับสมรรถนะให้มันขับดีขึ้นนะเดี๋ยวเราไปแยกรายละเอียดยิบย่อยกันได้ดูภายนอกรถด้วยนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็อยู่บายพาสนะครับหัวหิน นะครับ เนี่ยนะผมเติมเต็มถังแล้วผมก็เซ็ตศูนย์มาเรียบร้อยนะ ลมยางนะครับล้อหน้าอยู่32 PSI นะฮะล้อหลัง ฝั่งซ้าย31ฝั่งขวา30นะครับ ก็ตอนแรกกะว่าจะมาแวะตั้งศูนย์บริเวณข้างทางนะไม่ว่าจะเป็น B-Quik หรือว่า ศูนย์โตโยต้านะลองแวะดูนะลูกค้าเยอะทั้งนั้นเลยนะวันนี้วันอังคารนะ B-Quik นะเต็มทุกที่เลยนะซึ่งถ้าผมจะรอคิวนะก็เป็นชั่วโมงนะก็คงจะเสียเวลากันไปนะแต่จริงๆรถเนี่ยมัน ไม่ได้เสียศูนย์อะไรนะก็คือขับได้ปกติปล่อยมือขับมือเดียวได้ชิวๆนะแต่แค่พวงมาลัยมันเอียงซ้ายนะครับ กับผมว่าศูนย์ล้ออาจจะเพี้ยนนิดหน่อยนะไม่ได้เยอะมากก็นะครับก็ถามช่างเขาแล้วเขาก็ดูให้นะครับบอกว่า ถ้าขับไประนองเงี้ย 300-400 โลไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่า ระยะทางมันไม่ได้เยอะมากนะแต่ถ้าขับแบบ 2-3 พันโลเนี่ยก็อาจจะมีผลทำให้ ยางกินไม่สม่ำเสมอนะครับกินนอกกินในไม่เท่ากันอะไรเงี้ยครับ แต่นี่มันแค่ 300-400 โลเขาบอกว่าไม่เป็นไรครับก็ถึงบ้านแล้วค่อยทำก็ได้หรือว่า ถ้าเจอระหว่างทางว่างๆมีเวลาก็ลองแวะดูนะแต่ที่ผมเจอมาแต่ละสาขาเนี่ยลูกค้าแน่นทุกสาขาเลยนะ ก็สำหรับใครที่ อยากขับรถลงใต้นะ ถ้าอยากรู้ว่ามี B-Quik ตรงไหนบ้างก็ ลองเปิดเว็บไซต์ B-Quik ดูนะหรือว่า ถ้าให้ผมบอกคร่าวๆนะจากกรุงเทพนะถึงชุมพรนะครับ เอาที่อยู่ติดถนนเลยแล้วกันนะก็จะมี ถ้ามาเส้นพระราม2นะก็จะมี B-Quik ตรง โลตัสนะโลตัสมหาชัยนะครับตรงนั้นนะครับแล้วก็ จะมาเจออีกทีก็ตรงโรบินสันเพชรบุรีนะครับโรบินสันเพชรบุรี อันนี้ขาลงนะฮะแล้วก็อีกทีหนึ่งก็ตรง โฮมโปรประจวบนะฮะ นะครับอยู่ประจวบนะครับ ถ้าวิ่งในหัวหินนะก็จะมีสาขาหัวหินนะครับอันนี้ผมวิ่งบายพาสนะ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็อยู่ชุมพรแต่ชุมพรเนี่ยมันอยู่เข้าไปอยู่ในเมืองนะ ไม่ใช่ทางผ่านนะแล้วก็ ถ้าเลยชุมพรไปแล้วก็จะมีสุราษฎร์นะสุราษฎร์นี้รู้สึกว่าจะมี อยู่ที่ว่าเราเลือกไปเส้นไหนนะถ้าวิ่งเส้นในเมืองก็จะเจอ B-Quik อยู่ข้างถนนนะครับ แต่ถ้าวิ่งออกบายพาสก็จะไม่เจอนะครับ อันนี้บอกไว้คร่าวๆนะสำหรับคนที่สงสัยส่วนรายละเอียด ลึกๆเนี่ยก็ต้องลองเปิดเว็บไซต์ดูนะฮะผมก็จำได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ ความเร็วเดินทางนะครับวันนี้ เหมือนเดิมครับไม่เกิน120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะไม่เกินแน่นอนครับขับคันนี้ เพราะว่าประมาณสัก115เนี่ยเสียงลมดังชัดเจนมากนะ ก็ขับคันนี้ส่วนมากก็จะไม่ค่อยเกินนะไม่โดนจับความเร็วแน่นอนนะครับ ไปเรื่อยๆนะตอนนี้รถก็สมบูรณ์ก็เดินแบบ smooth นะเดินแบบ smooth เนี่ยนะครับข้างนอกนะวันนี้วันที่2พฤศจิกายนนะทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับประกาศแล้วนะครับว่าประเทศไทยเข้าสู่ฤดูหนาวนะ เมื่อเช้าอากาศเย็นนะฮะเมื่อเช้าช่วงเช้าอากาศเย็นนะตอนนี้ก็ 11:30 นนะ ก็นะครับสดใสนะครับ สดใสนะอาจจะมี ร้อนนิดนึงนะตอนนี้แต่หม้อน้ำผมหายห่วงนะเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับ ความร้อนอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับนิ่งๆนะ77องศานะครับวัดไฟนะครับ 13.9 โวลต์นะครับ นี่นะครับ เกจตอนนี้นะสมควรมีไว้นะสมควรมีไว้ ราคามันไม่กี่ตังค์นะแต่ก็ มันก็มีไว้กันนะแก้ได้นะ อันนี้เป็นของไม่ใช่ของแท้นะของจีนนะครับก็ราคาไม่เท่าไหร่นะ รวมติดตั้งก็อยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะส่วนจะใครจะหาใช้ของแท้นะประมาณ 3-4 พันบาทก็แล้วแต่สะดวกนะครับของแท้มันก็ดีกว่านะทนกว่าแล้วก็ค่ามันจะเที่ยงตรงกว่า แต่ผมไว้ดูคร่าวๆนะไว้ดูคร่าวๆนะครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร นะครับของแท้ของเทียมก็ไม่ซีเรียสอะไรแต่ถ้าเงินเหลือๆก็อยากจะจริงๆก็อยากจะให้ของแท้แหละแต่ราคามันสูงนะ แล้วก็เห็นว่าผมใช้ตัวเนี้ยมันก็ใช้งานได้ดีนะฮะ ก็ถือว่าคุ้มเงินดีนะครับก็เลยไม่ได้ซีเรียสนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเดินทางต่อนะฮะกับรถพวงมาลัยเอียงๆนะฮะนี่นะครับขับไปเอียงซ้ายแบบนี้นะ แต่เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยมือให้ดูเนี่ยนะปล่อยมือได้ครับรถไม่กินไม่ดึงซ้ายดึงขวาเนี่ยรถวิ่งตรง นะครับนี่นะ นี่ความเร็ว90นะฮะ ปล่อยมือได้แบบเป็น100 เมตรนะฮะไม่มีปัญหาอะไรนะ ครับพอเจอถนนที่มันเอียงๆหน่อยมันก็จะออกไหลนะครับ แต่นี่นะครับเวลาขับพวงมาลัยเอียงมันจะหงุดหงิดนะฮะหงุดหงิด นี่นะ เดี๋ยวจะแวะอีกครั้งหนึ่งน่าจะบริเวณประจวบนะเดี๋ยวจะลองถ่ายคลิปไปดูว่าน้ำมันมันลดไปเท่าไหร่นะตอนนี้หายไป1 ขีด นะครับหายไป1 ขีด แต่ผมว่านะถังนี้น่าจะถึงระนองนะครับน่าจะถึงระนอง เพราะว่าผมไม่ได้เติมมาจากในกรุงเทพนะผมมาเติมโซน เข้าเขตสมุทรสาครแล้วนะ แต่จริงๆมันก็น่าจะถึงนะครับเพราะว่าจากกรุงเทพถ้าจากกรุงเทพเลยนะแถวหน้าเซ็นทรัลพระราม 2นะมาถึงบ้านผมเนี่ยมันประมาณ520 กิโลเมตรนะถ้าเราไม่ซีเรียสนะขับไปจนถึงบ้าน ก็ได้นะแต่ประเด็นคือขับไปถึงบ้านก็ต้องขับออกมาเติมน้ำมันอีกนะครับผมก็เลย แวะเติมที่ปั๊มก่อนเข้าบ้านนะก่อนถึงบ้านนะก็จะมีปั๊มอยู่ห่างจากบ้านประมาณ30 กิโลเมตรนะก่อนที่จะเข้าบ้านนะ ย่อยังไงผมประมาณการว่ายังไงมันก็ถึงนะเพราะว่าวัน ขับมาจากชุมพรมาเนี่ยคำนวณแล้วยังไงมันก็ยังวิ่งเหลือน้ำมันเหลือในถังยังวิ่งได้เป็น100 กิโล นะครับซึ่งจากชุมพรไปบ้านผมเนี่ยมันก็ประมาณ80 กิโลนะครับ80 กว่ากิโล นะครับ นี่นะครับตอนนี้อีก96 กิโลเมตรถึงประจวบคีรีขันธ์นะ เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับผมแล้วเดี๋ยวแวะแล้วเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ชมกันนะฮะ สวัสดีครับ มาเดินทางกันต่อนะครับ กับรถ เก่าๆพวงมาลัยเอียงๆนะฮะนี่นะฮะ ตอนนี้นะครับอยู่อำเภอทับสแกนะครับ เมื่อกี้ที่ประจวบนะฝนตกนะครับแล้วก็ พอดีต้องแวะผมแวะเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวรีบๆนะก็เลยไม่ได้ถ่ายนะเนื่องจากมีฝนตกลงมานะครับ น้ำมันตอนนี้นะครับลดไปเหลือ ประมาณครึ่งถังนะอยู่เลยครึ่งถังมาขีดเดียวนะ อยู่ประมาณครึ่งถังนะครับวิ่งไปทั้งหมด300 กิโลเมตรแล้วนะ ทำไม ขากลับมันดูจะประหยัดน้ำมันกว่าขาไปนะแปลกๆนะที่ใช้ความเร็วเยอะกว่านะ เมื่อกี้มีบางช่วงนะผมก็ขับมา120กว่าๆเลยนะเพราะว่า มันมี รถเยอะนะแล้วบางทีเราออกขวานะเราก็ต้องเร่งแซงนะครับถ้าเราลงซ้ายหน่อยมันก็จะติดขบวนรถบรรทุกค่อนข้างยาวนะ พอออกขวาเนี่ยก็ต้องรีบเหยียบนิดนึงนะเพื่อไม่ให้เป็นการกีดขวางการจราจรของคันอื่นนะครับ ก็ใช้ความเร็วระยะตรงนั้นเนี่ยประมาณ10 กิโลได้นะที่ผมใช้ความเร็วประมาณ110ปลายๆถึง120กว่าๆเกือบๆ130นะครับ นี่นะฮะ ทับสแกนะครับฝนแรงแล้วนะครับก็สามารถหยิบกล้องมาถ่ายได้นะไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะ นี่ก็คือความเร็วเดินทางที่ผมใช้สำหรับการขับรถ Toyota Soluna คันนี้นะครับ ใช้อยู่ประมาณ100 110ประมาณนี้นะครับตอนนี้ถือกล้องนะขับมือเดียวก็เหยียบอยู่ประมาณไม่เกิน110ประมาณ100นะครับอยู่ประมาณ190 100 100นิดๆอย่างเงี้ยครับ ถ้าขับ2มือนะไม่ได้ถือกล้องอะไรก็อาจจะมี110กว่าๆนะครับ นี่นะฮะ300กิโลเมตรนะ305กิโลเมตรหมดไปครึ่งถัง นะครับ น่าจะเป็นเพราะว่าสภาพอากาศด้วยนะแล้วก็ วันนี้นะอากาศค่อนข้าง ไม่ร้อนนะไม่ร้อน เพราะว่าตอนเมื่อสักครู่นะตอนประมาณเที่ยงนะตอนที่ผมจอดเนี่ย เดินลงไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ ปกติช่วงฝนตกเนี่ยมันจะมีอบอ้าวนะอบอ้าวแต่เมื่อกี้คือ มันสบายๆกำลังดีนะกำลังดีแล้วก็ผมก็ลองเปิดกระจกขับอยู่สักครู่นึงนะช่วงก่อนฝนตกตอนแรกคิดว่าจะร้อนนะครับ ไม่ร้อนเลยนะไม่ร้อนเลยนะครับแล้วก็ มาเจอรุ่นพี่นะมาเจอรุ่นพี่ระหว่างทางนะรุ่นพี่แถวบ้านที่ระนองนะก็ ขับไปด้วยกันนะไปด้วยกันประมาณ100 110นะครับมาเจอเขารู้จักก็อุ่นใจนะขับสบาย นี่นะครับ พวงมาลัยตรงนะสามารถเข้าโค้งได้นะนี่ความสามารถของรถนะ วันนี้ไม่ปกตินะครับไม่แล้วก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีนะจริงๆควรจะทำให้เรียบร้อยนะ เนี่ยเวลาขับมันก็จะไม่เมื่อยนิดนึงแต่ยังดีที่ศูนย์ล้อมันไม่ดึงซ้ายดึงขวานะ เราสามารถเนี่ยนะปล่อยมือเนี่ยนะ เนี่ยทางตรงถนนดีๆนะสามารถปล่อยมือได้เลยนะครับ นี่นะ พอมีช่วงมีลมมาตีเนื่องจากรถมันเบานะช่วงที่มีลมมาตีมันจะแบบแกว่งๆนิดนึงนะแต่ถ้าแบบลมนิ่งๆถนนเรียบๆทางตรงเนี่ยปล่อยมือได้นะ ก็แสดงว่าศูนย์ล้อไม่ได้แย่นะแค่พวงมาลัยเอียงเยอะไปหน่อยนะครับ ก็ เดี๋ยวอาจจะต้อง พาไปเข้าศูนย์นะผมว่าจะตั้งศูนย์ล้อที่ศูนย์บริการโตโยต้านะเนื่องจากผมไปตั้งครั้งก่อนมันเนี่ยรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเป๊ะนะก็คือออกมาทีเดียวคือเป๊ะเลยนะไม่ต้องกลับไปแก้ไข นะครับ ค่าใช้จ่ายก็สูงกว่า ร้านทั่วไปอยู่ประมาณ100กว่าบาทนะเพราะว่าร้านทั่วไปด้านนอกเนี่ย ก็อยู่ประมาณ400นะตั้งศูนย์ล้อนะครับที่ศูนย์โตโยต้าอยู่500กว่าบาทนะครับรวมแวตเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่ารับได้นะถือว่ารับได้ เพราะว่าเขาประกันงานซ่อมนะ1 ปีหรือว่า 20,000 กิโลนะครับ ก็คือถ้าตั้งศูนย์มาเนี่ย ภายใน1 ปีหรือว่า 20,000 กิโลเนี่ยกลับไปเซ็ตเมื่อไหร่ก็ได้ครับถ้าเสียศูนย์นะ แต่ ก่อนหน้านี้ผมไปตั้งศูนย์มารอบนึงแล้วนะตอนเปลี่ยนยางนะแต่ตอนนี้ผมไปทำช่วงล่างมาผมไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ในประกันให้หรือเปล่านะแต่ต้องลองสอบถามดูนะเพราะว่าเราไปทำเกี่ยวกับรถมาเพิ่มเติมนะครับไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดของทางศูนย์บริการนะ ถ้าเดี๋ยวต้องลองสอบถามต้องแจ้งเขาดูนะว่าไปเปลี่ยนช่วงล่างมาอย่างนี้เขาสามารถตั้ง ในประกันอันเดิมได้หรือเปล่าหรือว่าเขาต้องคิดเงินอีกรอบหนึ่งนะก็ไม่ซีเรียสนะแต่ก็ลองปรึกษาเขาดูนะครับ นี่นะลมยาง31นะล้อหน้าล้อหลัง30 29นะครับ จริงๆมันโซลูน่ามันเป็นรถที่เดินทางกลางไกลได้นะใครว่ามันเป็นรถที่แย่นะแต่คือเราต้องซ่อมบำรุงให้มันถึงนิดนึงนะถึงนิดนึง นะครับ ดูแลให้มันพร้อมนะครับมันก็จะขับเดินทางไกลแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้ขับเดินทางไม่ได้ซีเรียสนะไม่ได้กังวลนะครับขับแบบสบายใจนะ ใครบอกว่า ขับรถเก่านะ20 ปีเดินทางไกลแล้วจะกังวลนะฮะอาจจะเป็นเพราะว่ารถคุณไม่สมบูรณ์มากกว่านะถ้ารถสมบูรณ์แบบนี้ อย่างน้อยก็สบายใจนะคันนี้เนี่ยสมบูรณ์มากนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความร้อนเรื่องเครื่องยนต์เรื่องช่วงล่าง นะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์มากนะอาจจะมีแบบเนี่ยนะครับเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นศูนย์ล้อที่ผมบอกนะแล้วก็มี พวก เสียงลมอะไรที่มันดังเนี่ยครับ คนที่แบบไม่ชินก็อาจจะไม่สบายใจว่าเสียงลมมันดังอาจจะมีอะไรเสียหรือเปล่าทั้งที่ ผมก็เปลี่ยนยางขอบประตูนะเพื่อนๆไปดูในคลิปได้นะผมทำคลิปรีวิวไว้เนี่ยเปลี่ยนยางขอบประตูหมดแล้วนะ4 บานนะครับแล้วก็ยางขอบฝากระโปรงท้ายก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ คิ้วกระจกหน้าหลังเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะมันก็ ยังมีเสียงลมเข้ามาที่ค่อนข้างดังเนี่ยนะครับแล้วก็เสียงยางบนถนนที่เข้ามาเสียงช่วงล่างที่เข้ามาเนี่ย ก็ยังได้ยินอยู่ค่อนข้างชัดนะเสียงลมที่ลอดใต้ท้องรถอย่างเงี้ยครับ ก็มันเป็นปกติของรถยุคนั้นนะรถสมัยนั้น20 ปีที่แล้วก็เขาก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่อง เสียงรบกวนพนักงานโดยสารเท่าไหร่นะถ้าเป็นยุคปี 2020 ตอนนี้นะ แข่งขันกันนะครับคนที่ได้ผลประโยชน์ก็คือลูกค้านะก็คือพวกเราประชาชนนี่เองนะ ครับมีผลดีกับพวกเรานั่นเองนะครับ รถใหม่ๆสมัยนี้นะครับเงียบมากนะครับเงียบมาก นี่นะ ข้างหน้าก็ดูมืดฝนมาอีกแล้วนะครับมืดฝนมาอีกแล้ว นะครับเดี๋ยวเดินทางกันต่อนะเดินทางกันต่อนะครับฝนเริ่มลงเม็ดมาอีกแล้วนะฮะ เดินทางกันต่อครับผมแล้วเจอกันช่วงต่อไปครับ นี่ก็ อยู่ระนองแล้วนะครับอยู่อำเภอกาบบุรีนะครับก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวประมาณ 5-6 กิโลเมตรนะฮะก็จะแวะเติมน้ำมันนะครับ ก็สรุปนะครับว่าน้ำมัน1ถังนะกรุงเทพระนองนะครับสำหรับรถ Toyota Soluna นะครับ1ถังนะครับมาถึงนะครับก็ ตีว่าประมาณ 1,000 บาทนะถ้าเติมแก๊สโซฮอล์95นะโดยประมาณนะ แต่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเติมเบนซินกลับไปเหมือนเดิมนะเพราะว่าหลังจากนี้ก็จะจอด ยาวๆนะเดี๋ยวเราเอาจำนวนลิตรมาคิดกันคูณกับราคาแก๊สโซฮอล์95ที่ลิตรละ32 บาท กว่าๆนะครับ จะมาดูว่า อัตราสิ้นเปลืองมันได้อยู่ประมาณเท่าไหร่นะการใช้งานน้ำมันแก๊สโซฮอล์วิ่งทางไกลนะครับ ตอนนี้วิ่งไป 465 กิโลเมตรนะ 465 กิโลเมตรนะครับ ก็ อีกประมาณไม่เกิน 40 โลก็จะถึงบ้านผมนะครับ เดี๋ยวก็จะเติมน้ำมันก่อนเข้าบ้านนะฮะ นี่นะพอเลี้ยวเข้าระนองก็เจอนะครับ เหมือนเดิมนะฝนตก นะครับ แต่วันนี้เนี่ยตกมาตลอดทางนะตกตกหยุดหยุดแต่พอเข้าระนองเท่านั้นแหละครับ ไม่มีหยุดนะตกมาเรื่อยๆนะจะหนักจะเบาเท่านั้นเอง นะครับ นี่นะตอนนี้อยู่บริเวณคอคอดกระนะฮะ ส่วนที่แคบที่สุดของแหลมมาลายูนะฮะ ถนนตอนนี้นะครับ ชุมพรระนองเป็น4เลน ทั้งหมดแล้วนะครับ แต่แค่มีบางจุดที่มีการ ปรับซ่อมนะครับ อย่างเช่นตรงบริเวณ ตำบลปากจั่นอำเภอกระบุรีนะก็คือเลยด่านตรวจเข้าจังหวัดระนองมานะฮะประมาณสัก1 กิโลเมตรก็จะมี ฝั่งขาเข้านะจะมีปิดเลน1เลนนะเพราะว่าดินมันไหลสไลด์ลงมาจากภูเขานะส่วนฝั่งขาออกก็จะปกติขับได้2เลนนะครับ แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณ น้ำตกบุญญาบาลนะน้ำตกบุญญาบาลก็ยังมี ตรงนั้นยังมีอยู่ช่วงหนึ่งประมาณสัก1 กิโลเมตรกว่าๆนะให้รถวิ่งสวนทางนะ มีอยู่ช่วงนั้นช่วงหนึ่งนะก็ คิดว่านะ สิ้นปีนี้น่าจะเสร็จนะเพราะดูแล้วน่าจะ ไปไกลแล้วนะเหลืออีกไม่เยอะนะฮะเหลืออีกไม่เยอะนะครับ ก็คาดว่าปีใหม่คงจะได้ใช้เส้นทางใหม่กันแล้วนะฮะสำหรับจังหวัดระนอง นะครับ ครับ ยาง Bridgestone Potenza RE 004นะฮะตอบโจทย์ได้ดีนะตอบโจทย์ได้ดีมากสำหรับผมนะผมคิดว่า ใช้ได้ดีทั้งถนนแห้งและถนนเปียกนะ ผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป นะครับ4 เส้น 10,000ก็อีกไม่กี่ร้อย นะครับ โอเคนะเดี๋ยวขออนุญาต ขับรถก่อนนะ เดี๋ยวเจอปั๊มน้ำมันนะครับ มาดูกันนะครับว่า วิ่งไปทั้งหมด 474.8 ตีว่า 475 กิโลเมตรนะ จะใช้น้ำมันไปทั้งหมดกี่ลิตรนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเติมนะครับน้ำมันนะครับเบนซิน ก็ถ้าเติมแก๊สโซฮอล์เนี่ยผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ 1,000 นะหรือไม่ก็900 กว่าบาทนะครับจาก ที่ผมเคยเติมมานะเหลือมา2ขีดแต่ถ้าเติมเบนซินนะ มันแพงไปอีกนะครับลิตรละประมาณเกือบ10 บาทนะ ส่วนต่างกันประมาณ9 บาทนะก็ถ้า30 ลิตรก็300นะ เพราะฉะนั้นถังนี้ก็ได้อยู่ประมาณ 1,200 ถึง 1,300 นะครับ ตอนนี้หัวจ่ายตัดที่ 1,060 นะครับ 1,060 บาทหัวจ่ายตัดนะ26 ลิตรนะครับ นี่ครับเขากำลังอัดให้อยู่ได้ 1,070 นะครับ 1,070 นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจ่ายตังค์สักครู่นะ เดี๋ยวเรามาคำนวณคร่าวๆกันนะคำนวณคร่าวๆกัน อันนี้เป็นน้ำมันแก๊สโซฮอล์นะครับ ก็นะครับ 474 475 ตั้งนะครับ หารด้วย 26.5 ลิตรนะ ได้ 17.9 กิโลเมตรต่อลิตรครับเพื่อนๆ นะฮะตีว่า 18 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ โอ้โห เป็นนี่น่าตกใจนะ เป็นนี่น่าตกใจ นี่น้ำมันแก๊สโซฮอล์91แก๊สโซฮอล์95 นะที่เติมไปนะฮะ แล้วก็ถ้าตีเป็นเงินนะฮะ ทั้งหมดนะ 26.43 ลิตร 26.5 ลิตรนะครับ คูณลิตรละ 32 บาท ตีว่า 20 สตางค์แล้วกันนะ 850 บาทนะ นี่ถ้าเติมแก๊สโซฮอล์95 นะ 850 บาท นะครับ อันนี้ผมเติมเบนซิน นะครับ 850 อันนี้ 1,070 นะ ลบ 850 ส่วนต่าง 220 บาทนะ ถังนี้นะ ถ้าเติมแก๊สโซฮอล์95 นะ 220 บาทนะครับ แต่เป็นที่น่าตกใจที่อัตราสิ้นเปลืองนะ ประหยัดมากนะ ประหยัดมากนะครับ โอเคนะ ใครใช้ Soluna อยู่นะครับ ลองวิ่งทางไกลดูนะ อัตราสิ้นเปลืองเป็นยังไงกันบ้างนะ ของผมรถเกียร์ธรรมดานะ ตอนนี้เครื่อง smooth แล้ว smooth มากนะ เพราะว่าทำมาใหม่นะครับ ขออนุญาตจ่ายเงินก่อนนะครับ